สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ของ TP-Link นะครับ มีชื่อรุ่นว่านะครับ Archer TX ห้าสิบ อี นะครับ เป็น Wi-Fi หก นะครับ แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ เอ เอ็กซ์ สามพัน นะครับ ตัวนี้มีประกันของ Synnex นะครับ ข้างกล่องนะครับก็จะระบุว่านะครับ เป็น Dual Band Speed นะครับ สัญญาณ ห้าจี นะครับ ก็รับได้ถึง สองพันสี่ร้อย เมกนะครับ แล้วก็สัญญาณ สองจุดสี่จี นะครับ ก็ได้ ห้าร้อย กว่าเมกนะครับ Ultra Low Latency นะครับ Latency ต่ำนะครับ ทำให้สปีดได้รวดเร็วนะครับ Intel Wi-Fi หก Chipset นะครับ แล้วก็ Wider Signal นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูเลยนะครับ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ สล็อต พี ซี ไอ อี นะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ เสาสัญญาณสองต้นนะครับ แล้วก็มีเพจหลังเคสนะครับ ตัวสั้นมาให้นะครับ แล้วก็คู่มือการติดตั้งนะครับ แผ่น driver นะครับ แล้วก็คู่มือฉบับเล็กนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งตัวสินค้าเลยนะครับ แล้วก็ทำการเทียบดูนะครับว่าเราจะติดตั้งลงบนสล็อตไหนนะครับ อย่างถ้าสล็อตนี้นะครับ เราก็เทียบดูแล้วก็ทำการไข backplate ข้างหลังออกนะครับ จากนั้นนะครับนำสายไฟนะครับ เสียบเข้ากับตัวรับสัญญาณนะครับ เสียบลงบนสล็อตนะครับ แล้วก็ทำการไขน็อตนะครับ จากนั้นนะครับนำสายไฟตัวนี้ครับ เสียบเข้ากับเมนบอร์ดนะครับ จะเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะยัดลงไปข้างล่าง ชึบชึบ จากนั้นเราก็ทำการติดตั้งเสานะครับ อันนี้ไม่มีบอกเสาซ้ายขวานะครับ น่าจะใช้ด้วยกันได้นะครับ ก็ทำการหมุนเข้าไปเลยครับ อีกเสาหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ตัวเสาสามารถหมุนได้นะครับ เป็นการเสร็จขั้นตอนการติดตั้งลงบนเคสนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้ง driver ต่อครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ Wi-Fi นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า Windows สิบ นะครับ จะติดตั้ง driver ให้เราอัตโนมัตินะครับ แต่ตอนนี้ผมเสียบสายแลนอยู่นะครับ ผมจะลองถอดสายแลนออกนะครับ ผมถอดสายแลนออกแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า จะไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็กดไปที่รูปอินเทอร์เน็ตนะครับ Wi-Fi ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เชื่อมต่อนะครับ เราก็จะได้ Wi-Fi แล้วนะครับ ไปดูบลูทูธนะครับ บลูทูธ บลูทูธยังไม่เห็นนะครับ อ่าครับ บลูทูธเรามาเรียบร้อยนะครับ บลูทูธนะครับ ไปดูที่ Device Manager นะครับ บลูทูธก็เรียบร้อยนะครับ Intel นะครับ ตัวนี้เป็น Bluetooth Intel นะครับ Wireless Bluetooth นะครับ ตัวอินเทอร์เน็ตก็เป็นชิปเซ็ต Intel Wi-Fi หก นะครับ เดี๋ยวเราลองมา test speed ดูนะครับ Speed test นะครับ ตัวนี้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตผมจะอยู่ที่ สามร้อยทับสามร้อย นะครับ ของ T-Broadband นะครับ ก็ดาวน์โหลดก็ทำได้เต็ม speed นะครับ อัปโหลดก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ส่วนค่า ping อยู่ที่ สาม millisec นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ในราคาพันกว่าบาทนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ